ถนนเส้นโพนพิสัยเฝ้าไร่นะคะ เพิ่นจะเลี้ยวเข้าซอยนี่ มันก็เลย
ว่าเอาคันสี่ไปผูกใส่คันสี่มันดีลากมากกับไม่ได้รับว่า แต่ว่าลากล้อเลย
คนบ่เจ็บตัวพ่อ
ว่าเดี๋ยวยืนอยู่เนี่ยกลางคนนี้
ใส่อ๋อ นั่นบ่ โอ้
เงินเงิน
คนบ่เป็นหยังนะคะ กำลังหาวิธีเอารถขึ้น
ซอยก็มีหลายซอย มันคือเลี้ยวมาอยู่รถนี่มันมีหลาย มอไซค์ไปตันเลยนะ เอาเขาทั้งคุณก็ได้ตัว
บ่มีพ่อมีแม่แต่คนเดียว
ว่ามัน
เขาเจ้าหรอกเนาะ
รถมาแต่ทางพุ้น
พ่วงไว้
มาแต่ทางพุ้น
เรียกว่ามันขับ
เออ ผู้ขับ
ทหาร
ชุดทหารนั่น คิวน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องเต็มเลยมัน รถฟอร์ด
เขาโค้งเร็ว เขาแฮง ถลาย เออ นี่
หึ บ่แม่นหญ้าเก่าเหรอวะนี่
ห้อยล้อ
เพิ่นว่ามันโหงยลงซื่อๆ เด้ล่ะ มันตีโค้ง
มันเบรกมาฮอดพี้แล้วเนาะ มันมาฮอดพี้แล้วก็โหงยได้แล้ว มันต่ำเท่านี้
นี่เด้ นี่เด้ ห้อยล้อไปนี่เด้
รถมันบ่ตกอยู่ แต่ว่าแฮงส่งมันน่ะเด้ มันถีบมันลง
แบบไหน เอาอันนี้ก็ดึงไว้ข้างนึง ขานึงไว้ก็ดึง
เด็กมันไปเอิ้นรถเหียบอยู่ เหียบมายก
น่ะ รถ คนขับบ่เป็นหยังนะคะ ปลอดภัย เข้าโค้งเลี้ยวซอยนี่ เลี้ยวเข้าซอยนี่นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นถนนใหญ่ ตรงนี้จะเป็นถนนใหญ่นะคะ รถแล่นมาแต่ทางพุ้นละ แล้วก็เลี้ยวเข้าซอยนี่
เชิญชมรำบวงสรวง การแข่งขันเรือสองฝีพาย การประกวดส้มตำลีลา ในภาคกลางคืน
ดีแล้ว คนบ่เป็นหยัง ดีแล้ว ดีแล้ว คนบ่เป็นหยังนะคะ อุบัติเหตุนะคะ พอดีรถวิ่งตรงมาจากทางนั้นนะคะ ตรงมาแล้วสิเลี้ยวเข้านี่ ซอยนี่ล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นหลบรถอีแต๊กอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เลยเวี่ยงออกมานี่ เวี่ยงเลี้ยวเข้าซอยนี่ หรือจะมาแฮงหรือจั่งใดก็บ่รู้นะคะ น่าจะตีโค้งเข้ามาเร็วอยู่ดอก รถจั่งใดมาลงคลองนี่ อันนี้กำลังถ่ารถยก เอาเครนมายกขึ้นตั้งก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่นลองเอารถไถแล้ว ย้านมันปิ้นไปหลายกว่านี้ ย้านมันหงายตีลังกาเนาะค่ะ มันขึ้นบ่ได้ล่ะ เพราะว่าตรงนี้ก็คาท่อประปาตรงนี้ ทางนั้นก็ตันแล้ว ข้างหน้าหั่น ข้างหน้าก็ตัน อยู่กับท่อพอดี เป็นบักอยู่หั่น มันก็เลยขึ้นยาก มันก็เลยติงบ่ได้ นี่ก็ลากถอยบ่ได้นะคะ มาคาท่อประปาใหญ่นี่
ข้างหน้ายก ยกข้างหน้า
รถนี่ไงถิ่นแหม ถิ่นเฮาแหม บักสีเทาอกบักกันโอก อีจอยแหมขับแหม แล้วมันเมาบ่เมา มาดมเบิ่งดู
<laughs> มาดมเบิ่งดูดิ
เอารถอัน เอามาเลย เอามาเลย อันนี้เขาวิ่งขึ้นมาบ่ได้ มันมีเชือก
เบรก เบรก เหยียบนี่แม่
โอ้ มาแล้วสิขึ้นรถลอยได้เนี่ย วางกัน
เข้าโค้งแฮง เข้าโค้งแฮงยังวะ
มันมาหยุดได้อยู่นี่ซื่อๆ
120 บ่อยู่
80 ก็ไหลแล้วอินเฮียเนี่ย
ถ้าอยู่บ่นี่ โอ้ย ถ้าอยู่คนมันเป็นหยัง
รถมันหยุดแล้วนี่ รถมันหยุดแล้ว
คือออกรถทัน คือออกรถทันพุ่นเหรอ
ออกดี
กะจังว่าหั่นล่ะ ออกประตูทางผู้โดยสาร <laughs> รถมันค่อยเงยลง เนี่ย เอาเครนมายก เครนมาถึงแล้ว เราจะลองยกขึ้นดู ไม่อะ ยกเครนมาละ อยู่บ้านนั่นแหละ เฮ็ดอันเก่าหั่นล่ะ
เฮ็ดงานหยังก็จะเป็น เป็นแต่ อสม.
อสม. ก็งามหลาย
เหลือแต่ อสม.
อันนี้เพิ่นสิเอาหน้าขึ้นก่อนละมั้งนี่ ยกหน้าก่อน
ผู้บ่ายลูกผู้บ่าย เป็นออกงานดีๆ เป็นดัดจริตเป็นเนาะ
มันก็สิตีขึ้นก็
มีลูกบ่
เออ มันบ่ตี
เอากันบ่ไปที่นู่น
อยู่นำกัน
ติ ผัวเขาเด้ เปิดผัว ว่าตำแหน่ง
ยกหน้าขึ้นก่อน บางหันรถไถลาก เพิ่นย้านมันปีน รถไถคันสิดึงขึ้น มันย้านมันปีนลง หงายลง
ใครอยู่บ่เก็บเนาะ
ยังว่าโดด คือโดดทันซั่นเด้ เขาเจ้าว่ารถมันค่อยโงยลงอยู่ว่าซั่น โดดออก
มันพูดอยู่ทาง
โดด บ่ โดดออกประตูทางอันผู้โดยสาร
เนี่ย
มันสิค่อยออกมาทางนี้ตัว
โดดออก
ประตู มันย้านพลิกเนาะ มันสิค่อยคลาน
รู้ว่ารถสิพลิกก็ค่อยออกมา
เพิ่นว่ารถมันค่อยโงยลงอยู่
โอ้ มันมาอันหม้อโพดเนาะ
แม่น เข้าโค้งมามันก็ เออ คันท่อน้ำแตกยังบ่แม่นท่วมแล้วว่ามัน
ท่วมบ้านน้องจอกแล้วปานนี้
<laughs> ท่อใหญ่ซ้ำ นี่ได้ยก ไอ้เปล่าอย่าไปอยู่ใกล้หลาย อย่าไปอยู่ใกล้หลาย
เราจะเอาเลข
มันจะ
นี่ โอ้ โอ้ ขึ้นละ
ตกหลุมพอดี
ขึ้น ขึ้นอีหล่าขึ้น เมียบ้าน ขึ้นเมียบ้าน ขึ้นเมียบ้าน
เดี๋ยวนี้
เออ
เงินก็เป็นเงินจ้างเนาะ เงินจ้างก็ได้ปิด
เงินจ้าง
บ่ กับคู่ค้าข่อยพี่ดอก
เป็นจังใด ยกบ่ขึ้นติ คือจังหยังนี่แม่
โอ้ รถยกเพิ่น
รถลาก เอาเข้าอู่นะ
เดี๋ยวนี้เป็นผู้ช่วยอยู่
ลูกก็ไปบ้าน ลูกไปบ้านนั่นเด้ นั่นเด้ ลงละ กำลังลง ยกขึ้นอีก นั่นเด้ ต้องเอาลงพื้นราบให้มันตั้งได้ก่อน ให้มันตั้งได้ก่อน
มันมาทหารมื้อใดเนี่ยครับ
โอ้ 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 อันนี้ เด้ สู้
โซบไหม
เนาะ เอารถไถมามัดทางนี้อีก ดึงลง
รถอันนี้ดึง มันก็ดึงชูไว้ซื่อแหม มันบ่ขึ้นแหม
ชูแล้วเอารถไถมามัด นี่ดึงทางนี้ลงอีก แน่นกิ๊กละ บ่ได้ใส่เบรก
ทางนั้นมันกะ
ใส่ละ สิเลื่อน
แม่น เอาอันนั้น เอาเครนอันชูไว้ แล้วเอาเชือกมามัดอันรถไถดึงลง ยัง โอ้ อันเด อันเด ลงละ อันเด เออ ลงละ อยู่ลงอีก
อะไรแสดงว่ามันมา
แม่น เขาโค้งเร็วอยู่
แม่น มันสิเลี้ยวแล้วมันยังว่าผ่อนอยู่เนาะ มันบ่เจอลง
มันเลี้ยวเจิด
นั่งว่าเก่งส่ำใดสิบ่เก่งเกินเก่ง
แม่น เพราะว่าทางโค้งมันอาจสิผ่อนได้ทางเดียวแม่นบ่แม่ มันยังมาเร็วอยู่กว่า คันผ่อนมันยังสิเอาบ่
มาไวๆ แล้วร้อนหักเลี้ยวเลยนะ
เออ มันสิเลี้ยวแล้วมันน่าสิผ่อนเด้ ไม่โดนบ่เป็นหยัง
ก็ยังว่าดี คนบ่เป็นหยังก็ยังว่าเนาะ
เดี๋ยวขึ้นอยู่เลย รถคันนี้ก็เลื่อนเพราะมันตก มันมีรถ
อันรถไถมาลากเพิ่นก็ย้านมันปิ้นว่าซั่นน่ะ มันแนวมันแข็งอยู่เนาะ เออ บัดทีนี้เบี่ยงหน้ามันขึ้นเทิงพุ้น
ไฟ ถ้ามันมาเดือดมาทีหลังมันไปลงหันก่อน เก่งขนาดเลย ทางแม่บ่ผ่อน เก่งบ่ซั่น เก่ง เลี้ยวเข้าบ้านนี่บ่ผ่อน เออ ทางเลี้ยวมันต้องผ่อนอยู่แล้ว
เบี่ยงหน้า
พี่แม่อ้ายลงพี่เจิดมาก
ว่า
รถไฟละคุณ
ขึ้นนี่ล่ะเอ้ย แม่บ้าน อีโตนรถจั่งซี้ล่ะ ความประมาทนะคะ สิโทษรถบ่ได้เด้อ คนขับ โทษรถบ่ได้นะคะ เวลาขับรถอย่าประมาทเด้อพี่น้อง มีสติทุกการขับขี่นะคะ ขับขี่ไปมาให้มีสตินะคะ อย่าประมาทพี่น้อง อีโตนรถแล้วเบิ่งแน่นะคะ อีโตนรถ อุบัติเหตุ คันเขาบ่ตำโตก็โตตำเขา แล้วก็เสียหลักเองเท่านั้นนะคะ ไปแล้ว ขึ้นอีหล่าเอ้ย ขึ้นหล่าเอ้ย อีโตนรถเนาะ ดีที่คนบ่เป็นหยังนะ ดีที่คนบ่เป็นหยัง ขึ้นมานี่ ซาเล้งยับเลยยาย
มันลงจังได๋ล่ะแม่ครับ
หักเลี้ยวเร็วโพด มันเลยเจิด จ้ะ เลี้ยวเข้าซอยนี่ จ้า
คันเร่งข้างบ่ คันเร่งข้างบ่
ค่ะ ท้ายคลิปก็ฝากไว้นำนะคะ เวลามือเฮาจับพวงมาลัยแล้วก็ขอให้มีสตินะคะ ถ้าเกิดความสูญเสียขึ้นมา มันบ่คุ้มเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ยังดีเนาะ คนขับบ่เป็นหยังนะคะ คนขับปลอดภัยนะคะ อันนี้เพิ่นสิเลี้ยว เพิ่นมาแฮงโพดเนาะ ตีโค้งเข้า รถก็เลยเสียหลักนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเฮาจั่งพ้อกันใหม่ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ